ในปีพ.ศ. 2554 ท่ามกลางพื้นที่เกษตรกรรมอันเงียบสงบของจังหวัดนครสวรรค์ ประเทศไทยได้เกิดปรากฏการณ์ประหลาดขึ้น ชาวบ้านละทิ้งไร่นา พวกเขาลดความสนใจในการเก็บเกี่ยวข้าวหรือออกไปหาปลา แต่กลับพากันกรูไปยังคลองและหนองน้ำที่ท่วมขังเพื่อตามหาสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ตัวสีดำคล้ำและน่าสะอิดสะเอียนอย่างปลิง พวกมันเป็นแค่หนอนดูดเลือดตัวจิ๋วแต่กลับมีราคาซื้อขายสูงจนน่าตกใจ ครอบครัวนับไม่ถ้วนที่จับปลิงขายได้เพียงไม่กี่เดือนก็พลิกชีวิต กลายเป็นคนมีอันจะกิน พวกเขามีเงินจับจ่ายใช้สอย พ่อค้าคนกลางจากต่างประเทศ ขับรถบรรทุกเข้าออกไม่ขาดสาย ปลิงถูกชั่งน้ำหนักและซื้อขายกันราวกับทองคำแต่ท่ามกลางกระแสความคลั่งไคล้ในการจับปลิงนั้น กลับมีชายผู้หนึ่งที่โดดเด่นออกมา ด้วยวิธีการที่แตกต่างออกไป เขาไม่ได้จับปลิงจากธรรมชาติ แต่สร้างฟาร์มขนาดใหญ่เพื่อเพาะเลี้ยงพวกมัน โดยเฉพาะ โดยเขาได้ว่าจ้างคนงานยากจนที่มาจากหมู่บ้านห่างไกลในภาคอีสานและภาคเหนือ เช่น จังหวัดเลยและน่านเข้ามาทำงานและพักอาศัย คนภายนอกเรียกเขาว่าเฮียเทพปรีดี สวัสดิยกย่องให้เป็นนักบุญที่มอบความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครรู้ว่าภายในรั้วลวดหนามของฟาร์มบึงทอง แห่งนี้กำลังซ่อนความลับที่น่าขนลุก ซึ่งทำให้แม้แต่ตำรวจผู้เจนจัดที่สุดก็ยังต้องหนาวสั่นไปถึงไขสันหลัง ในเรื่องราววันนี้เนี่ยผมจะนำพาทุกท่านก้าวเข้าสู่การเดินทางเพื่อขุดคุ้ยความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้โคลนตมนั้น เพื่อให้เห็นถึงความน่าสะพรึงกลัวที่ถูกปิดบังด้วยภาพลักษณ์อันใจดีมีเมตตาของชายคนหนึ่ง ในตอนแรกฟาร์มปลิงของเฮียเทพ ถูกชาวบ้านมองว่าเป็นแบบอย่างของความสำเร็จทางธุรกิจ เพียงไม่กี่เดือน ฟาร์มก็เติบโตอย่างรวดเร็วราวกับติดปีก รอบฟาร์มถูกล้อมด้วยราวลวดหนามสูงมิดชิด ภายในเป็นอาคารที่พักคนงานที่ดูใหม่และสะอาดตา มีบ่อเลี้ยงปลิงที่จัดเป็นสัดส่วนอย่างเป็นระเบียบ เงินที่ได้จากการขายปลิงหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย จนในเวลาอันสั้นเฮียเทพก็สร้างบ้านหลังใหญ่ ซื้อรถยนต์หรูหรา และแต่งกายด้วยเสื้อผ้าแพงระยับ ผู้คนภายนอกเห็นก็พากันคิดว่านี่คือบุญที่ฟ้าประทานให้กับคนที่มีวิสัยทัศน์ แต่สำหรับนายตำรวจผู้มีประสบการณ์สูงอย่างพันตำรวจเอกศักดาปานแก้ว ความมั่งคั่งที่มาอย่างรวดเร็วเกินไปนี้เป็นสัญญาณอันตรายอย่างยิ่ง ท่านสังเกตว่าฟาร์มปลิงอื่นๆ คนงานมักจะทำงานอยู่กันเป็นปี แต่ที่นี่กลับไม่เป็นเช่นนั้น เพียงไม่นาน กลุ่มคนงานเก่าก็หายตัวไปอย่างกระทันหัน และแทนที่ด้วยคนงานหน้าใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ที่น่าแปลกกว่านั้นคือ คนงานทั้งหมดล้วนมาจากจังหวัดในภาคเหนือและอีสานที่ห่างไกล โดยไม่มีชาวบ้านในพื้นที่เลยแม้แต่คนเดียว เฮียเทพอธิบายว่าเขาต้องการช่วยเหลือคนยากจนที่อยู่ต่างถิ่น ให้พวกเขาได้มีงานทำและที่พักที่มั่นคงคำกล่าวนี้ฟังดูสุภาพและสมเหตุสมผล แต่ด้วยสายตาของผู้บังคับใช้กฎหมายพต.ศักดา เข้าใจดีว่าคนที่อยู่ไกลจะไม่มีญาติพี่น้องอยู่ในพื้นที่ หากพวกเขาหายตัวไปจะไม่มีใครแจ้งความตามหาในทันที นี่คือฉากบังหน้าที่สุดแสนจะสมบูรณ์แบบ บางครั้งเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ฟาร์มบึงทองก็เล่าว่า พวกเขาเคยได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนดังออกมาจากข้างในในยามค่ำคืน แต่เสียงนั้นก็เงียบหายไปอย่างรวดเร็ว พวกเขาคิดว่าอาจจะเป็นเสียงคนงานดื่มเหล้าเมา แล้วทะเลาะกันจึงปล่อยผ่าน เสียงกรีดร้องนั้นในพื้นที่ชนบทที่เงียบสงบเช่นนี้ ก็เหมือนกับประกายไฟดวงเล็กๆที่วาบขึ้นมาในความมืด แต่ไม่มีใครคาดคิดว่านั่นคือสัญญาณของไฟอาชญากรรมที่กำลังคุกรุ่นอยู่เบื้องล่าง ด้วยชิ้นส่วน ปริศนาทั้งหมดนี้พตอ.ศักดา จึงเข้าใจว่าเขาจำเป็นต้องหาทางหยั่งเชิง เพื่อดูว่าเบื้องหลังรั้วลวดหนามเหล่านั้นซ่อนอะไรไว้ และจากนั้นแผนปฏิบัติการลับจึงถูกจัดตั้งขึ้นทันที เพื่อค้นหาความจริงที่อยู่เบื้องหลังรั้วลวดหนาม หน่วยงานตำรวจภูธรจังหวัดจึงเลือกใช้แผนที่เสี่ยงอันตราย นั่นคือการส่งคนปลอมตัวเข้าไปข้างใน ภารกิจนี้ได้รับมอบหมายให้แก่จ่าสิบตำรวจธนากรมั่นคง หรือเมธนายตำรวจหนุ่ม ที่เคยผ่านคดียากๆมานับไม่ถ้วน และขึ้นชื่อเรื่องความกล้าหาญเขาถูกสร้างตัวตนใหม่ทั้งหมดให้เป็นหนุ่มชาวอีสานจากจังหวัดเลย ครอบครัวยากจนเป็นหนี้สิน จึงต้องทิ้งบ้านเกิดเข้ามากรุงเทพเพื่อหางานทำทุกอย่างถูกคำนวณอย่างรอบคอบ ตั้งแต่เสื้อผ้าที่เรียบง่าย ผิวที่คล้ำแดด ไปจนถึงแววตาซื่อๆ เพื่อให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมของแรงงานทั่วไป วันแรกที่เมธเข้าไปสมัครงาน เขาประหลาดใจกับความเป็นระเบียบเรียบร้อยของฟาร์ม บ่อปลิงถูกแบ่งเป็นโซนอย่างชัดเจน ทางเดินโรยด้วยหินสะอาดสะอ้าน รั้วสูงและปิดทึบ พร้อมกล้องวงจรปิดติดอยู่เต็มไปหมด เฮียเทพ ปรีดี ต้อนรับ เมธด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน ตบไหล่เขาและกล่าวว่า อยู่ที่นี่ไม่ต้องห่วงนะ ผมดูแลทุกอย่างเอง ขอแค่ตั้งใจทำงานก็พอ จะไม่ขาดอะไรเลย คำพูดนั้นหากเป็นคนนอกได้ยินคงรู้สึกอบอุ่น แต่สำหรับเมธมันกลับเหมือนคำเชิญให้ก้าวเข้าสู่กรงที่ถูกล็อกอย่างแนบเนียน เพียงไม่กี่วันในการทำงาน เขาก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ คนงานเกือบ 20 คนที่นี่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ ไม่มีใครอยู่เกิน 3 เดือน เมื่อสอบถาม พวกเขาก็บอกเพียงว่าคนเก่ากลับบ้านหรือไปทำงานที่อื่น ไม่มีใครแสดงความสงสัยเลยสักนิด เพราะทุกคนเชื่อว่าเฮียเทพเป็นคนดี พวกเขาเป็นคนซื่อๆ ขอแค่มีข้าวกินมีที่นอนก็พอใจแล้ว ความเชื่อใจในสายตาของเมดดูน่าสงสารและอันตรายในเวลาเดียวกัน เพราะมันทำให้พวกเขากลายเป็นเหยื่อได้โดยง่าย วันแล้ววันเล่าเมธเฝ้าสังเกตและจดจำทุกรายละเอียดอย่างเงียบๆ เขารู้ว่าตัวเองกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายที่บางเฉียบ เพียงความผิดพลาดเล็กน้อย แผนปฏิบัติการทั้งหมดอาจล้มเหลว และชีวิตของเขาก็อาจไม่ปลอดภัย แต่ในดวงตาที่แน่วแน่ของนายตำรวจหนุ่ม ไม่ได้มีเพียงแค่หน้าที่ แต่ยังมีความรับผิดชอบในการปกป้องเพื่อนร่วมงานที่กำลังใช้ชีวิตอย่างประมาทท่ามกลางอันตราย ในช่วงแรก งานของเมฆดูเหมือนง่าย คือการให้อาหารปลิง เปลี่ยนน้ำ และทำความสะอาดรอบบ่อ ทุกเช้า คนงานบางคนจะช่วยกันแบกเนื้อหมูสดชิ้นใหญ่สีแดงสด และเลือดหมูนับ10 ลิตร ใส่ลงในกรงเหล็ก แล้วใช้รอกหย่อนลงไปในบ่อเลี้ยงปลิง เพียงไม่กี่วินาที ผิวน้ำก็เริ่มปั่นป่วนและสั่นสะเทือนราวกับถูกเข็มนับพันแทงทะลุ ฝูงปลิงที่ดูเฉื่อยชาพลันคลุ้มคลั่ง พวกมันรีบเข้ามารุมกัดเหยื่ออย่างบ้าคลั่ง พันกันแน่นจนกลายเป็นก้อนสีดำข้น กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง ผสมกับกลิ่นโคลนสาบๆทำให้คนที่ไม่คุ้นเคยอยากจะหันหน้าหนี แต่สำหรับคนงานที่นี่ ฉากนี้กลับเป็นเรื่องธรรมดา เหมือนกับการให้อาหารไก่ พวกเขาพูดคุย หัวเราะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว ไม่มีใครรู้สึกหวาดกลัว ความเคยชินนี้ในสายตาของเมฆก็เหมือนม่านที่ปิดบังความเป็นจริง เปลี่ยนความสยดสยองให้กลายเป็นเรื่องปกติ เปลี่ยนความผิดปกติให้กลายเป็นความธรรมดา เมฆสังเกตเห็นว่าเฮียเทพมักจะปรากฏตัวขึ้นในช่วงเวลาให้อาหารปลิง ยืนกอดอกสังเกตการณ์ด้วยความพอใจ บางครั้งเขาก็ลูบหัวคนงานหนุ่มๆ ชมเชยว่าทำได้ดีมากเหมือนกับเป็นพ่อที่ใจดี ความใส่ใจนั้นทำให้ทุกคนไว้วางใจอย่างสมบูรณ์ และไม่เคยคิดร้ายต่อเขาเลย แต่สำหรับนายตำรวจสายสืบสิ่งที่ดูธรรมดาเหล่านี้กลับทำให้เมธยิ่งต้องระวังตัวมากขึ้น เขาเริ่มแอบบันทึกภาพด้วยกล้องซุปเปอร์จิ๋วที่ซ่อนอยู่ในเสื้อ เขาพยายามตามหาหลักฐานใด ๆ ก็ตามที่บ่งชี้ถึงคนงานที่หายไป เสื้อผ้าที่ถูกทิ้งไว้ ของใช้ส่วนตัวที่ถูกลืม แต่กลับไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างถูกทำความสะอาดอย่างหมดจด ไม่เหลือร่องรอยใด ๆ ความรู้สึกสะอาดที่น่าขนลุกนี้ทำให้เมฆเข้าใจว่า เบื้องหลังโลฟาร์มแห่งนี้ไม่ใช่แค่สถานที่ทำธุรกิจ แต่เป็นเครื่องจักรที่ดำเนินการอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งทุกรายละเอียดถูกจัดเตรียมไว้เพื่อปกปิดความลับอันน่ากลัว และการที่จะรอดชีวิต เขาต้องอดทนรอเวลาที่เหมาะสม ในวันที่ 16 นับตั้งแต่เมธก้าวเท้าเข้ามาในฟาร์มเฮียเทพปรีดีก็ประกาศอย่างกระทันหันว่าจะจัดงานเลี้ยงใหญ่ เหตุผลที่ให้มานั้นฟังดูใจดีคือการเลี้ยงฉลองให้เหล่าคนงาน เนื่องจากกำลังจะมีการส่งออกสินค้าล็อตใหญ่และขายได้ในราคาดีมาก ข่าวนี้ทำให้บรรยากาศในฟาร์มคึกคักขึ้นทันที คนงานที่ซื่อสัตย์และคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตวนเวียน อยู่กับการให้อาหารปลิง ตลอดทั้งเดือนต่างก็ตื่นเต้นเหมือนเด็กๆ ได้รับของขวัญ งานเลี้ยงถูกจัดเตรียมอย่างดี มีไก่ต้ม สีเหลืองทอง ปลาเค็มหอมๆ หมอสุกี้ที่ควันโขมง และที่สำคัญคือเหลาขาว ดีกรี แรงที่ต้มเองเฮียเทพสวมเสื้อเชิ้ตที่รีดเรียบเดินไปตามโต๊ะจับมือทักทายรินเหล้าและสอบถามความเป็นอยู่ด้วยความห่วงใยท่าทางที่เขายิ้มแย้มและตบไหล่ทุกคนทำให้พวกเขารู้สึกได้รับการเคารพและใกล้ชิด บรรยากาศอันอบอุ่นนี้หากมองแต่ภายนอกก็คงไม่มีใครคิดว่าเบื้องล่างคือแผนการอันโหดร้ายที่ถูกคำนวณมาอย่างดีแล้วแต่ด้วยสัญชาตญาณของตำรวจสายสืบเมฆไม่อนุญาตให้ตัวเองประมาทเขาสังเกตเห็นรายละเอียดที่ผิดปกติเมื่อเหลาถูกรินลงในแก้วมีตะกอนบางๆตกตะกอนอยู่ที่ก้นแก้วประสบการณ์จากงานสืบสวนบอกเขาทันทีว่านี่อาจเป็นสัญญาณของยาชนิดหนึ่งเมธแซงทำเป็นยกแก้วหัวเราะและพูดคุยเหมือนคนอื่นๆแต่เมื่อยกขึ้นจิบเขาก็ใช้ความชำนาญเอียงศีรษะให้เหลาไหลเข้าปากแล้วรีบพ่นทิ้งเมื่อไม่มีใครสังเกตเห็นงานเลี้ยงดำเนินไปพร้อมกับเสียงหัวเราะอย่างสนุกสนานแต่ผ่านไปเพียงประมาณ15นาที บรรยากาศก็เปลี่ยนไป คนงานหนุ่มคนหนึ่งที่เพิ่งลุกขึ้นไปตักอาหารก็เซทลาแล้วล้มลง ตามมาด้วยคนที่สอง คนที่สามในพริบตาโต๊ะอาหารก็เงียบสงัดร่างกายของทุกคนทรุดลงบนโต๊ะ หายใจอย่างหนักหน่วงยาสลบเริ่มออกฤทธิ์เมธรู้ว่าเขาต้องแสดงให้เหมือนจริงที่สุด เขาแซงทำเป็นเท้าแขนกับโต๊ะก้มศีรษะลงแสดงอาการอ่อนเพลียเหมือนคนอื่นๆผ่านหางตาที่แง้มอยู่ เขาเห็นเฮียเทพและสมุนอีก3คนปรากฏตัว ใบหน้าของเฮียเทพไม่มีรอยยิ้มที่อ่อนโยนอีกต่อไปแต่เต็มไปด้วยความเย็นชาและแววตาที่คำนวณเขาโค้งตัวลงใช้ไฟฉายตรวจสอบทุกคนแล้วส่งสัญญาณให้ลูกน้องขนคนงานที่หมดสติไปยังโกดังเก็บของในขณะนั้นเมธรู้สึกถึงเส้นแบ่งบางๆระหว่างความเป็นกับความตายอย่างชัดเจนหากเขาไม่ใช่ตำรวจสายสืบที่ได้รับการฝึกฝนบางทีตอนนี้เขาคงนอนนิ่งๆรอถูกพาไปยังที่ที่ไม่เคยกลับมาแต่ภารกิจของเขายังไม่สิ้นสุดแค่การรอดชีวิตเขาต้องรวบรวมหลักฐานให้เพียงพอ และรอคอยเวลาแห่งการตัดสินใจ งานเลี้ยงที่ถูกจัดขึ้นเพื่อเชื่อมสัมพันธ์แท้จริงแล้วเป็นเพียงฉากละครที่สมบูรณ์แบบเพื่อให้เฮียเทพกำจัดคนงานทั้งหมดในคราวเดียว นี่คือจุดสูงสุดของความโหดร้ายการใช้ความเมตตาปลอมๆเพื่อลดความระมัดระวัง แล้วโจมตีครั้งสุดท้ายในขณะที่เหยื่อไว้ใจที่สุด และคืนนี้แผนการนั้นเกือบจะประสบความสำเร็จ หากไม่มีชายผู้หนึ่งที่กำลังรอคอยโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ เมื่อเขารู้สึกถึงมือที่หยาบกร้านของลูกน้องที่กำลังจับไหล่เขาเพื่อลากไป เมธรู้ว่าวินาทีความเป็นความตายได้มาถึงแล้ว เขาปรับท่าทางเบาๆ ซ่อนมือขวาไว้ใต้ลำตัว แล้วกดปุ่มสัญญาณฉุกเฉินที่ซ่อนอยู่ในขอบกางเกง นั่นคืออุปกรณ์สื่อสารพิเศษ เพียงแค่กด สัญญาณเนี่ยก็จะถูกส่งตรงไปยังหน่วยปฏิบัติการที่กำลังซุ่มโจมตีอยู่ภายนอกทันที ลูกน้องไม่รู้เรื่องอะไร ยังคงลากเขากับคนงานอีกคน ไปยังโกดังที่อยู่สุดทางเดินของบ่อเลี้ยงปลิง ประตูโกดังถูกเปิดออก กลิ่นคาวเลือดและโคลนก็พุ่งเข้าจมูกทันที ภายใต้แสงไฟสลัวๆจากหลอดไฟเพดาน เมธมองเห็นกรงเหล็กที่เตรียมไว้ล่วงหน้า มีขนาดใหญ่พอที่จะขังคนหนึ่งคนได้ บนพื้นมีรอยน้ำสีแดงที่เจิงนอง ผสมกับโคลนสีดำ เป็นส่วนผสมที่ทำให้ใครเห็นก็ต้องขนลุก เฮียเทพยืนอยู่กลางโกดังกอดอกสังเกตการ ใบหน้าของเขาไม่มีความใจดีหลงเหลืออยู่เลย มีแต่ความเย็นชาและความรู้สึกของชัยชนะ เสียงของเขาดังขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เหมือนกำลังอ่านรายการงานประจำวัน จับทุกคนยัดใส่กรง แล้วหย่อนลงในบ่อด้านนอกสุด สมุนของเขาพยักหน้า ทำตามโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย ร่างกายที่หมดสติ ถูกยัดเข้าไปในกรงเหล็ก เสียงโลหะเสียดสีดังขึ้นเมื่อสลักกรงถูกปิด ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นระเบียบและคุ้นเคย จนเมธเข้าใจว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก แต่แผนการของเฮียเทพจะไม่ประสบความสำเร็จอีกต่อไปจากภายนอก ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด เสียงเครื่องยนต์ของรถตำรวจพิเศษก็เริ่มคำราม ไฟหน้ารถสาดส่องไปทั่วบริเวณไม่ทันได้ตั้งตัว เงาร่างนับสิบในเครื่องแบบสีเขียวและดำของตำรวจหน่วยสวาทก็พังประตูรั้วเข้าประชิดในทันที เสียงตะโกนว่าตำรวจหยุดเดี๋ยวนี้ดังลั่นตามมาด้วยเสียงโลหะกระทบกัน และเสียงวิ่งเหยาๆอย่างรวดเร็ว เมธลุกขึ้นในทันที โค่นลูกน้องที่อยู่ใกล้ที่สุดลงกับพื้น เขาดึงกุญแจมือที่ซ่อนไว้มาล็อกอย่างแน่นหนาแล้วรีบวิ่งไปยังกรงเหล็ก ในเวลาเดียวกันตำรวจสายสืบอีกกลุ่มก็บุกเข้ามาควบคุมตัวสมุนที่เหลือทั้งหมดเฮียเทพ ถูกตำรวจหน่วยพิเศษสองนายล็อกกุญแจมือ ใบหน้าของเขาเปลี่ยนจากความมั่นใจไปเป็นความตกตะลึงและทะลุลงอย่างสิ้นเชิง ภาพภายในโกดังทำให้ตำรวจหลายนายถึงกับพูดไม่ออก คนงานกว่า10คนหมดสติถูกขังแน่นอยู่ในกรงเหล็ก หากช้าไปเพียงไม่กี่นาที พวกเขาอาจถูกโยนลงไปในบ่อปลิงแล้ว เสียงตัดกุญแจดัง แควกแควกเสียงตะโกนเรียกให้ฟื้นสลับกันไปมา คนงานบางคนเนี่ยเพิ่งจะลืมตาตื่นก็ร้องไห้ออกมา ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เพียงแค่รู้สึกว่าตัวเองถูกช่วยออกมาจากกับดักอย่างหวุดหวิด ข้างนอกอากาศยามค่ำคืนพัดผ่านรั้วลวดหนามนำพาเอาความคาวสาบจากบ่อปลิงโดยรอบมาด้วย แต่คราวนี้กลิ่นนั้นไม่ได้เป็นเครื่องเตือนใจถึงอาชญากรรมที่ซ่อนเร้นอีกต่อไป แต่เป็นจุดจบของวงจรอาชญากรรมที่ถูกเปิดเผยสู่แสงสว่าง เมธยืนนิ่งอยู่กลางลาน หายใจเข้าลึกๆ เขารู้ว่า คืนนี้เขาไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตคนงานได้เท่านั้น แต่ยังยุติฟาร์มมรณะที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้หน้ากากของความใจดีได้ตลอดไป ในคืนที่ถูกจับกุมเฮียเทพ ปรีดี ถูกนำตัวไปยังกองบัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดทันที ภายในห้องสอบสวนที่สว่างใส เขานั่งนิ่ง มือถูกใส่กุญแจมือวางอยู่บนโต๊ะ แววตาของเขาไม่ได้บ่งบอกถึงความมั่นใจอีกต่อไป แต่ก็ไม่ได้แสดงความหวาดกลัวหรือสำนึกผิดเลยแม้แต่น้อย ราวกับว่าการถูกจับกุมเป็นเพียงเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดในการดำเนินธุรกิจเท่านั้นพตอ.ศักดา นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม เปิดภาพถ่ายสถานที่เกิดเหตุทีละภาพ โกดังพร้อมกรงเหล็ก ภาพคนงานที่หมดสติ และวิดีโอที่บันทึกช่วงเวลาที่เฮียเทพสั่งลูกน้อง ในตอนแรกเฮียเทพเพียงแค่ชำเลืองมองและเม้มปากแน่น แต่เมื่อเห็นใบหน้าของตัวเองในคลิปวิดีโอ แววตาของเขาก็อ่อนลงเล็กน้อยพตอ.ศักดา พูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม แต่หนักแน่นว่าเฮียเทพถึงคุณจะเงียบ แต่หลักฐานเหล่านี้ก็เพียงพอที่จะดำเนินคดีแล้ว แต่หากคุณพูดความจริง อย่างน้อยคุณก็อาจจะคืนความยุติธรรมให้กับผู้ที่เสียชีวิตไปได้บ้าง เฮียเทพถอนหายใจอย่างยาวนาน เอนหลังพิงเก้าอี้แล้วจึงเริ่มเล่า เสียงของเขาสม่ำเสมอ ไม่มีอารมณ์ร่วม แต่ทุกคำพูดกลับเยือกเย็นจับใจ มันเป็นบ่ายที่อากาศร้อนอบอ้าวเมื่อประมาณ 18 เดือนก่อน ขณะที่เฮียเทพกำลังซ่อมรั้วลวดหนามรอบบ่อปลิงกับคนงานบางคน ขณะที่เขาก้มลงผูกลวด มือของเขาพลาดไป โดนลวดหนามที่แหลมคมจนเกิดบาดแผลลึกเลือดสดๆ พุ่งออกมาไหลเป็นหยดลงสู่ผิวน้ำโคลนเบื้องล่าง สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทำให้เขากับคนงานที่ยืนอยู่ใกล้ๆตะลึง ฝูงปลิงที่เคยดูซึมเศร้าในโคลนพลันรวมตัว และพุ่งเข้ามาอย่างบ้าคลั่งราวกับถูกกระตุ้น พวกมันพุ่งไปยังจุดที่เลือดหยดลงมา พันกันเป็นก้อน ดูดซับอย่างรุนแรงยิ่งกว่าการให้อาหารด้วยเลือดหมูเสียอีก เสียงสวบซาบๆของปากดูดนับร้อยนับพันที่เกาะติดกันดังขึ้นอย่างน่าขนลุก ในขณะนั้นเองแววตาของเฮียเทพก็มีประกายแสงที่ผิดปกติเกิดขึ้น ตอนแรกมันเป็นความประหลาดใจ แต่ไม่นานก็กลายเป็นความคิดที่กล้าหาญและบ้าบิ่น เขายังคงเงียบและทำแผลให้ตัวเอง แต่ในหัวเริ่มสร้างสมมติฐาน เลือดมนุษย์อาจทำให้ปลิงเติบโตได้ดีกว่า หลายสัปดาห์ต่อมา โอกาสในการทดลองความคิดนั้นก็มาถึง คนงานในฟาร์มคนหนึ่งชอบลักเล็กขโมยน้อย และถูกเขาจับได้ แทนที่จะไล่ออกตามปกติเฮียเทพกลับคิดแผนการที่เยือกเย็น เขาให้ชายคนนั้นดื่มเหล้าจนเมาแล้วลงมือสังหาร ร่างของผู้โชคร้ายถูกยัดใส่กรงเหล็กที่ใช้ให้อาหารปลิงแล้วหย่อนลงไปในบ่ออย่างเงียบๆผลลัพธ์เกินความคาดหมายหลังจากผ่านไปเพียง1สัปดาห์ ปลิงที่เก็บเกี่ยวจากบ่อนั้นถูกส่งออกไปยังประเทศจีน ไม่กี่วันต่อมาพ่อค้าคนกลางโทรศัพท์กลับมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ปลิงของเฮียเทพล็อตนี้ แข็งแรงและดุร้ายอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนพวกเราให้ราคาสูงกว่าปกติ 45% คำชมเชยและผลกำไรมหาศาลนั้นราวกับเป็นการเติมน้ำมันเข้าสู่ไฟแห่งความโลภในจิตใจของเขาจากชาวนาที่รู้จักคว้าโอกาสเฮียเทพก็กลายเป็นฆาตกรเลือดเย็นผลกำไรที่รวดเร็วทำให้เขาละเลยหลักการทางศีลธรรมทั้งหมด สำหรับเขาแล้วชีวิตมนุษย์ในตอนนี้เป็นเพียงวัตถุดิบพิเศษเป็นอาหารที่ทำให้ปลิงกลายเป็นสินค้าคุณภาพสูงที่ขายได้ในราคาสูง และเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีใครตามรอยได้เขาจึงเลือกจ้างเฉพาะคนงานจากจังหวัดไกลๆที่ผู้คนยากจนมีการติดต่อกับครอบครัวน้อย และหากหายตัวไปก็จะไม่มีใครออกตามหาในทันทีเขาสร้างภาพลักษณ์ของเจ้านายที่ดีเพื่อให้ทุกคนไว้วางใจ ในขณะที่ความเป็นจริงกำลังเปลี่ยนพวกเขาให้เป็นแหล่งอาหารมีชีวิตสำหรับฝูงปลิง เฮียเทพ ยอมรับว่าได้ทำซ้ำแผนการนี้มาแล้ว 18 ครั้งตลอดระยะเวลา 18 เดือนพตอ.ศักดา ถามเขาว่า รู้สึกเสียใจบ้างไหมเฮียเทพเงียบไปนานก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่สงบผมเสียใจแค่ว่าผมยังไม่ได้ขายสินค้าล็อตสุดท้ายคำตอบนั้นทำให้บรรยากาศในห้องสอบสวนตึงเครียดมันเปิดเผยความจริงทั้งหมดความโลภของเขาได้กลืนกินความเป็นมนุษย์ทั้งหมดไปแล้วทำให้เขากลายเป็นอาชญากรเลือดเย็นที่สมบูรณ์แบบสำหรับเขาชีวิตมนุษย์เป็นเพียงวัตถุดิบที่แลกมาด้วยเงินตลอดการสอบสวน เขาไม่เคยเอ่ยถึงครอบครัวของเหยื่อเลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่มีแววตาสำนึกผิด ทุกอย่างวนเวียนอยู่กับการคำนวณที่เย็นชาว่าจะทำอย่างไรให้ปลิงโตเร็วและขายได้ราคาดี นี่คือส่วนที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในคำสารภาพ ไม่ใช่รายละเอียดของการกระทำแต่เป็นวิธีที่เขาพูดถึงมันราวกับกำลังเล่าเรื่องการเลี้ยงปศุสัตว์ฝูงหนึ่งเช้าวันรุ่งขึ้นฟาร์มบึงทองของเฮียเทพปรีดี ถูกปิดล้อมโดยสมบูรณ์ทีมพิสูจน์หลักฐานทีมแพทย์นิติเวชและตำรวจท้องที่รวมตัวกันอย่างหนาแน่นแถบเทปสีเหลืองถูกล้อมรอบบริเวณบ่อปลิงทุกย่างก้าวถูกประทับลงบนชั้นโคลนที่เย็นเฉียบภารกิจในวันนี้ไม่ใช่การจับกุมอาชญากรอีกต่อไปแต่เป็นการค้นหาคำตอบให้กับชีวิตที่หายไปเสียงเครื่องสูบน้ำกำลังแรงดังกระหึ่ม ท่อดูดสีดำขนาดใหญ่ถูกจุ่มลงไปในผิวน้ำที่ขุ่นมัว น้ำถูกดูดออกไปเป็นระยะ เผยให้เห็นชั้นโคลนข้นที่ส่งกลิ่นคาวเหม็นเน่าจนแทบขาดใจ คนที่ไม่คุ้นเคยแค่หายใจเข้าไปก็แทบอยากจะหันหลังกลับ แต่เจ้าหน้าที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ พวกเขาเข้าใจว่าโคลนทุกก้อนที่ถูกยกขึ้นมาคือโอกาสที่จะค้นพบความจริง และเมื่อโคลนถูกดูดออกไปอีก ส่วนรูปร่างแรกก็ปรากฏขึ้น ชิ้นส่วนกระดูกสีขาวผ่องโผล่ขึ้นมาจากผิวดินโคลน ถัดไปเป็นเศษผ้าที่ขาดวิ่นและซีดจาง พื้นที่ทั้งหมดสงบลง ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงเสียงถอนหายใจและเสียงสั้นๆ ของทีมแพทย์นิติเวชที่สั่งให้ทำเครื่องหมายตำแหน่ง โครงกระดูกถูกพบทีละชิ้น บางชิ้นเกือบสมบูรณ์ บางชิ้นก็เหลือเพียงกระดูกที่แยกจากกัน ทุกชิ้นถูกยกขึ้นอย่างระมัดระวังวางลงในถุงพิเศษ แล้วถูกส่งไปตรวจสอบ รวมทั้งหมด 18 โครงกระดูกถูกพบในบ่อปลิงตามจำนวนที่เฮียเทพสารภาพไว้ การค้นพบแต่ละครั้งเหมือนมีดที่กรีดลึกเข้าไปในความเจ็บปวดของครอบครัวเหยื่อ จากจังหวัดที่ห่างไกล พวกเขาเดินทางมายังนครสวรรค์ด้วยความหวังริบหรี่ว่าจะพบร่องรอยของคนที่รัก แต่เมื่อได้เห็นถุงบรรจุโครงกระดูกถูกยกขึ้นมา เสียงสะอื้นก็ขาดหายไป แล้วระเบิดออกมาเป็นการร่ำไห้ที่ฉีกกระชากบรรยากาศอันหนักอึ้ง แม่และภรรยาที่มือสั่นเทา หยิบจับเศษเสื้อผ้า รองเท้าหรือนาฬิกาเก่าๆ ทุกอย่างซีดจางแล้ว แต่นั่นคือหลักฐานเดียวของการมีอยู่ของคนที่พวกเขารัก ฉากนั้นทำให้แม้แต่ตำรวจที่แข็งแกร่งที่สุด ก็ต้องหันหน้าหนี น้ำตาคลอเบ้า การขุดค้นดำเนินต่อไปจนถึงช่วงเย็น เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าหลังต้นไม้ ผิวน้ำในบ่อปลิงก็เหลือเพียงแต่หลุมโคลนขนาดใหญ่ สถานที่ที่เคยเป็นเครื่องพิมพ์เงินของเฮียเทพปรีดี บัดนี้ได้เผยให้เห็นสุสานที่เยือกเย็นซึ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วน ถูกฝังอย่างเงียบๆตลอดระยะเวลากว่า 18 เดือนพตอ.ศักดา ยืนมองภาพรวมกำมือแน่นด้วยความรู้สึกหนักอึ้งในใจ เขารู้ว่าอาชญากรรมนี้จะถูกลงโทษตามกฎหมาย แต่ความเจ็บปวดที่ทิ้งไว้ให้กับครอบครัวเหล่านั้นจะไม่มีวันจางหาย ความจริงได้ถูกเปิดเผย แต่ต้องแลกมาด้วยน้ำตาและความสูญเสียที่มากมายเกินกว่าจะรับได้ศาลพิจารณาคดีเฮียเทพปรีดีและผู้สมรู้ร่วมคิดอย่างเปิดเผย มีประชาชนหลายร้อยคนเข้ามาติดตามการพิจารณาคดี ภายในห้องพิจารณาคดีที่สว่างใส เก้าอี้สำหรับจำเลยตั้งอยู่ตรงกลางล้อมรอบด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด บนที่นั่งสำหรับครอบครัวเหยื่อ ดวงตาที่แดงก่ำ มือที่กำแน่น ทุกคนรอคอย ช่วงเวลาที่ความยุติธรรมจะส่งเสียงออกมา ประธานศาลอ่านคำตัดสินอย่างชัดเจนทีละข้อหา ฆาตกรรมหมู่ ซ่อนเร้นอาชญากรรม ทำลายศพ ทุกถ้อยคำที่ดังขึ้นเหมือนมีดที่กรีดลึกเข้าไปในอดีตอันชั่วร้ายของเฮียเทพ หลักฐานถูกนำมาแสดงภาพถ่ายกรงเหล็ก วิดีโอที่บันทึกพฤติกรรมอาชญากรรมคำให้การของผู้สมรู้ร่วมคิดทุกอย่างไม่อาจปฏิเสธได้เมื่อถูกถามเป็นครั้งสุดท้ายเฮียเทพยังคงแสดงความสงบเพียงแต่ก้มศีรษะและกล่าวว่าผมรู้ว่าผมไม่มีทางเลือกอื่นแล้วทุกสิ่งที่ทำก็เพื่อเงินแต่เมื่อคิดย้อนกลับไปเงินมากมายเท่าไหร่ก็คงช่วยผมไม่ได้แต่คำพูดนั้นไม่ได้แสดงถึงความสำนึกผิดอย่างแท้จริง เป็นเพียงการยอมรับอย่างเย็นชาของผู้ที่ถูกบีบจนมุมนั่นคือจุดที่ทำให้หลายคนขนลุกเขาก้าวไปไกลเกินไปในเส้นทางอาชญากรรมจนไม่มีแนวคิดเรื่องความสำนึกผิดอีกต่อไป หลังจากการพิจารณาคดี ศาลพิพากษาให้ประหารชีวิต เฮียเทพ ปรีดี และสมุนคนสำคัญอีก2คน ผู้สมรู้ร่วมคิดที่เหลือได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตามระยะเวลาขึ้นอยู่กับระดับความเกี่ยวข้องด้านล่างมีเสียงถอนหายใจโล่งอกดังขึ้นเบาๆแต่ก็ปะปนไปด้วยหยดน้ำตา เพราะแม้จะมีคำตัดสินแล้วคนที่พวกเขารักก็ไม่มีวันกลับมา ฟาร์มเลี้ยงปลิงถูกปิดผนึกและถมดินอย่างถาวร บ่อน้ำที่เคยเป็นแหล่งสร้างเงินบัดนี้เหลือเพียงพื้นที่ว่างเปล่ามีวัชพืชขึ้นรกชาวบ้านเมื่อเดินผ่านก็ยังคงขนลุกและระลึกถึงเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวนี้ และเตือนลูกหลานให้ระมัดระวังอยู่เสมอต่อคำเชิญชวนให้ทำงานง่ายรายได้สูงในสถานที่แปลกหน้า คดีนี้ปิดลง แต่ บทเรียนที่ทิ้งไว้ไม่มีวันเก่ามันแสดงให้เห็นว่าความโลภเมื่อไม่ถูกควบคุมสามารถเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นฆาตกรเลือดเย็นได้อย่างไร คำพูดที่ดูใจดีแต่เป็นเพียงหน้ากากที่ปกปิดความทะเยอทะยานอันชั่วร้าย และสถานที่ที่ดูเหมือนเป็นแหล่งทำมาหากินที่สุจริตก็อาจซ่อนอาชญากรรมที่น่าขนลุกไว้ได้ในเสียงค้อนเคาะ ครั้งสุดท้ายของการพิจารณาคดีไม่เพียงแต่มีการตัดสินตามกฎหมายเท่านั้นแต่ยังเป็นการตัดสินจากมโนธรรมสำหรับทุกคนที่ดูถูกชีวิตมนุษย์ ความยุติธรรมได้มาถึงแล้วแต่ราคาที่ต้องจ่ายนั้นสูงมาก ไม่ใช่แค่สำหรับอาชญากรแต่สำหรับทุกครอบครัวที่สูญเสียคนที่รักไปตลอดกาลนอพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทและชายแดน มักจะซื่อสัตย์และเชื่อคนง่ายแต่ก็เพราะความซื่อสัตย์นี้เองที่คนชั่วได้ใช้ประโยชน์ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา มีพ่อค้าชาวต่างชาติจำนวนไม่น้อยที่เสนอการซื้อขายที่ดูมีกำไรงามตั้งแต่เขาวัวอ่อน ใบไม้ รากไม้ไปจนถึงสิ่งมีชีวิตแปลกๆเช่นปลิงและงูพวกเขาพร้อมที่จะให้ราคาสูง แต่มีน้อยคนที่รู้ว่าเบื้องหลังคือจุดประสงค์ที่ไม่ชัดเจน ซึ่งอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึง เรื่องราวของเฮียเทพ ปรีดี เป็นการเตือนภัยเมื่อเงินถูกวางอยู่เหนือศีลธรรม เมื่อเราปล่อยให้ความโลภนำทาง เราก็มีแนวโน้มที่จะตกอยู่ในเส้นทางที่ผิดพลาดได้ง่าย และการทำธุรกรรมที่ผิดปกติกับพ่อค้าต่างชาติเหล่านี้ อาจกลายเป็นเชื้อเพลิงที่จุดประกายโศกนาฏกรรมเช่นนี้ได้ ดังนั้นขอให้พี่น้องทุกท่านมีสติ อย่าให้คำสัญญาเรื่องราคาสูงมาบดบังสายตา เราควรทำธุรกิจที่มั่นคงและโปร่งใส เพื่อให้ใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจในระยะยาว หากคุณคิดว่าเรื่องราวนี้ควรค่าแก่การไตร่ตรอง โปรดกดถูกใจและแชร์ เพื่อให้ผู้คนจำนวนมากได้ทราบและระมัดระวังตัว และอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อร่วมกันเปิดเผยเรื่องราวคดีลึกลับครั้งต่อไป ไปกับผม ทั้งเพื่อความบันเทิง และเพื่อถอดบทเรียนให้กับตัวเราเองและคนรอบข้างครับ